สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนากร ราชเดิม นักศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์ครับ รหัสนักศึกษา 6711210027 section ที่ 6 ครับ วันนี้จะมานำเสนอ BMC นะครับ ชื่อโมเดลธุรกิจก็คือ GOMOTO นะครับ ก็จะมีบริการให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์หลากหลายรุ่นนะครับ กลุ่มลูกค้านะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติ นักศึกษา นักเรียน ชาวบ้านทั่วไป แล้วก็บุคคลทั่วไปที่ไม่มีพาหนะใช้นะครับ เมื่อมาท่องเที่ยว คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ที่พร้อมขับขี่ มีให้เลือกหลากหลายรุ่น ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ เพื่อจะเข้าถึงได้ทุกคน ช่องทางการเข้าถึงของลูกค้านะครับ ก็จะมีจุดท่องเที่ยว สนามบิน โรงแรม เว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน แอปโซเชียลต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าสะดวก ความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ก็จะมีบริการที่ดี มีทักษะการพูดหลายภาษา และมีบริการช่วยเหลือหากรถมีปัญหาขณะใช้บริการของเรานะครับ แหล่งที่มาของรายได้ก็จะมีค่าเช่ารถรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน ค่ามัดจำ ค่าประกัน และก็ค่าปรับนะครับ กิจกรรมหลักนะครับ ก็จะมีประกันภัยและเอกสาร จัดหารถและตรวจเช็คสภาพรถ บริการให้เช่ารถ ส่งรถและรับรถนะครับ ทรัพยากรหลักนะครับ ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ ช่างซ่อมบำรุง และพนักงานบริการนะครับ พันธมิตรหลักนะครับ ก็จะมีโรงแรม บริการทัวร์ ร้านซ่อมบำรุงอะไหล่ บริษัทประกันภัย และแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ โครงสร้างต้นทุนนะครับ ก็จะมีค่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ ค่าซ่อมบำรุงและอะไหล่ ค่าเช่าสถานที่ ค่าพนักงาน ค่าโฆษณา และเอกสารต่างๆนะครับ มาในส่วนของแบบฟอร์มการสำรวจตลาดด้วย 6W1H นะครับ Who ใครซื้อนะครับ จากแบบสำรวจก็จะมีนักศึกษาเพศชาย นักศึกษาเพศหญิง และบุคคลทั่วไปนะครับ What ซื้ออะไร ก็จะมีการเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ เช่าเป็นเวฟ 110i เวฟ 125i เช่ารายวัน แล้วก็เป็นเช่ารายเดือนนะครับ Why ซื้อทำไม ซื้อทำไมนะครับ คือต้องการรถมอเตอร์ไซค์ใช้แบบไม่ต้องการซื้อนะครับ ใช้เป็นการเช่าเป็นรายวันนะครับ และมีรถมอเตอร์ไซค์ใช้ในตอนมาเที่ยวนะครับ แล้วก็สำหรับการใช้แบบอยากขับลุยแบบอิสระที่ไม่ต้องนั่งรถบริการตามท้องถิ่นนะครับ Who ใครมีอิทธิพลนะครับ ผู้ที่มีอิทธิพลก็จะมีเพื่อน มีบริการทัวร์ที่คอยแนะนำ ได้รับข้อเสนอจากโรงแรม แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเองนะครับ When ซื้อเมื่อไหร่ ก็ซื้อเมื่อตอนเราไปเที่ยวหยุดสุดสัปดาห์ครับ ช่วงที่มีทริปไปเที่ยว เมื่อไปเที่ยวต่างจังหวัด และก็ช่วงวันหยุดครับ Where ซื้อที่ไหน ก็จะซื้อได้ผ่านหน้าร้านครับ จองผ่านเว็บไซต์ และก็โรงแรมครับ How ซื้ออย่างไร ก็ซื้อด้วยความคุ้มค่า ความสะดวก บริการดี และมีรถให้เลือกเยอะหลากหลายครับ และเป็น BMC ใหม่นะครับ New ที่ปรับปรุงนะครับ ก็จะปรับปรุงเรื่องความสัมพันธ์กับลูกค้า เพิ่มแพ็กเกจที่น่าดึงดูด มีกิจกรรมให้เล่นเพื่อรับส่วนลดนะครับ แล้วก็จะปรับปรุงเรื่องช่องทางการเข้าถึงนะครับ เพิ่มช่องทางผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และโฆษณามากขึ้น เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นโมเดลของเรานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ